สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องหน่วยเศรษฐกิจกันไปจนครบทั้งสามหน่วยแล้วจำได้ใช่ไหมครับ มีหน่วยครัวเรือน มีหน่วยรัฐบาล แล้วก็มีหน่วยธุรกิจนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราคุยกันไปเรื่องของในเรื่องของธนาคารกันไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วันนี้เราจะมาดูถึงความสัมพันธ์ของทั้งสี่ตัวนี้กันนะครับ เรามาเริ่มต้นที่หน่วยครัวเรือนนะครับ หน่วยครัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตใช่ไหมครับอ่าปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้าง มีที่ดิน มีแรงงาน มีทุน แล้วก็มีเรื่องของการประกอบการใช่ไหมครับอ่ะมาดูนะครับ หน่วยครัวเรือนเขาก็จะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต ส่งปัจจัยการผลิตตรงนี้นะครับ ส่งปัจจัยการผลิตไปให้กับหน่วยธุรกิจ แล้วหน่วยธุรกิจก็จะมีหน้าที่นะครับในการที่จะผลิตสินค้าและบริการใช่ไหมครับ ทีนี้ อ้าวแล้วหน่วยครัวเรือนจะได้รับอะไร เป็นตัวตอบแทนจากหน่วยธุรกิจบ้าง ก็จะเป็นค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตใช่ไหมครับ ค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตคืออะไร กรณีแรงงานก็จะเป็นเงินเดือนเป็นค่าจ้างใช่ไหมครับ ถ้าเป็นที่ดินก็จะเป็นค่าเช่านะครับ ถ้าเป็นทุนก็จะเป็นตัวดอกเบี้ยนะครับ อะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้เอาละครับ หลังจากนั้นก็ มีค่าตอบแทนมาให้ใช่ไหมครับอ่ามีค่าตอบแทนมาให้หน่วยครัวเรือน ทีนี้ครับหน่วยครัวเรือนก็จะไปซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยธุรกิจ เห็นไหมครับ หน่วยครัวเรือนไปซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยธุรกิจ ธุรกิจเขาก็ผลิตสินค้าและบริการไป หน่วยครัวเรือนก็มาซื้อ คราวนี้แล้วหน่วยครัวเรือนจะได้รับอะไรตอบแทนจากหน่วยธุรกิจนักเรียนดูลูกศรนะครับ ลูกศร ชี้ไปจาก หน่วยธุรกิจไปเข้าหน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจก็จะให้สินค้าและบริการกับหน่วยครัวเรือนไปนะครับ เอาละคราวนี้ หลังจากนั้น อ่ะมีเงิน เรามีรายได้ใช่ไหมครับ จากการขายปัจจัยการผลิต จากค่าตอบแทนปัจจัยการผลิต หน่วยครัวเรือนก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยนะครับ ไปออม ออมที่ไหนครับ ออมไว้ที่ธนาคาร แล้วธนาคารเอาเงินไปไหนต่อ ธนาคารก็เอาเงินไปให้กับหน่วยธุรกิจในการลงทุน นอกจากหน่วยครัวเรือนจะนำเงินออมไปออมที่ธนาคารแล้วนะครับ เขาก็ส่วนหนึ่งรายได้จากหน่วยครัวเรือนก็จะเอาไปเสียภาษีให้กับหน่วยรัฐบาล นะครับ ต่อไป หน่วยธุรกิจก็เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ทำงานประกอบการแล้วมีรายได้ก็เสียภาษีให้กับหน่วยรัฐบาล ทีนี้หน่วยรัฐบาลจะตอบแทนอะไรกับหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจบ้าง ก็จะตอบแทนมาในรูปของค่าใช้จ่ายภาครัฐที่จะส่งให้กับหน่วยครัวเรือนหรือหน่วยธุรกิจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่หน่วยครัวเรือน อย่างยกตัวอย่างช่วงนี้เลยครับ ช่วงโควิดเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็จะนำเงินภาษีที่ได้เนี่ยนะครับ มาช่วยหน่วยครัวเรือนในแง่ของการเอามาไม่ว่าจะเป็นช่วยของช่วยเงิน คนคนยากจนนะครับหรือว่าเอามาจ่ายตอนนี้ก็เป็นมาตราเงินเงินของสวัสดิการสังคมที่รัฐบาลสนับสนุนให้ที่ได้ครัวเรือนละ ห้าพัน ที่ได้คนละ ห้าพัน รวมถึงตอนนี้นักเรียนก็อาจจะได้เงินอีก สองพัน ใช่ไหมครับต่อคนที่เป็นค่าใช้จ่ายเรื่องของการศึกษาอันนี้แหละครับคือเมื่อเราจ่ายภาษีไปเนี่ยทั้งครัวเรือนจ่ายภาษีแล้วก็ทั้งธุรกิจจ่ายภาษีสุดท้ายแล้วรัฐบาลก็จะนำเงินภาษีเหล่านี้ครับกลับมาช่วยหน่วยครัวเรือนแล้วก็หน่วยธุรกิจนะครับสำหรับวันนี้เราคงเห็นภาพความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจทั้งสามหน่วยรวมถึงการที่มีธนาคารมาเป็นตัวกลางแล้วนะครับ อ่าคงจะเข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องอะไรเนี่ยติดตามชมกันนะครับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ